สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีเลี้ยงไว้ครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับเราอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำนะครับพี่น้องครับช่างจรวดเราจะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับกับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับท่านช่างจรวดครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ครับ ครับผม
ในรัฐบาลไทย
ครับ
รอบที่ผ่านมาก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วย เพราะเลขดังเกินไป
ครับ
ครับเรื่องนี้ก็มาเริ่มใหม่แต่ว่าวันนั้นเลขเยอะมากเลย
เต็มหน้ากระดาษเลย
นักด่าน เอฟ ซี ด้วย
ครับ
อาจจะท่านอาจจะซื้อบ้างไม่ได้ซื้อบ้างเพราะเลขมันเยอะจริง
ครับ ครับ
แต่รอบนี้ก็มาปกติก็คือเลขน้อยเหมือนเดิมครับมันเป็นเลขที่เกี่ยวเกี่ยวกับความฝันที่ที่เสร็จงานแล้วแหละครับฝันเห็นเลขอยู่ที่แขนองค์ปู่ในความฝัน
อืม ครับ
ฝันคืนนั้นแต่เลขสองตัวไม่ชัด
เลขสองตัวไม่ชัด
เป็นเลขขึ้นที่แขนตรงนี้
อืม
ตรงแขนแขนใกล้มือตรีที่ศูนย์ตรงแขน
ครับผม
แต่ว่า <coughs> พอรุ่งเช้ามาคือกลางคืนฝนตกอ่ะในความฝันเห็นเลขสองตัวแต่ไม่ชัดก็ยังไม่ได้บอกใครครับ
ครับ
แต่พอรุ่งเช้ามาเหมือนลมมาพัดแล้วจะมีละอองดอกไม้อะไรมาตรง
อืม
พอมาดูตรงแขนเห็นจริงๆเห็นเลขที่แขนที่รูปปั้น
เห็น โอ
เห็น
้
อืม
ตรงแขนตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็นคราบน้ำย้อยมาแล้วเป็นเลข
ครับ
อืม
เป็นเลขม้วนมาเหมือนจะเป็นเป็นคราบคราบเหมือนคราบน้ำ
ครับ
เช็ดครั้งแรกไม่ออก
อืม
เลยดูว่าพิจารณาดูเลขเห็นในความฝันเป๊ะแต่เห็นเป็นสามตัว
โอ้ตรงกับ
อืม
พอความจริงมาดูตอนเช้าเป็นเลขสามตัว
โอ้โห
อื ม
แต่ในความฝันเห็นแค่สองตัวไม่ชัดหรือท่านต้องการสื่อให้เรามาทำความสะอาดท่านที่กลางคืนฝนตกแล้วเศษฝุ่นเศษใบไม้มาติดเยอะ
อืม
ตอนเช้าท่านเลยมาเก็บความสะอาด
ครับ
ครับก็เลยได้เลขตรงกับความฝันนะแต่ความฝันเห็นสองตัวแต่ไม่ชัด
ครับ
ครับ
แต่ความจริงเช้ามาเลขได้ชัดสามตัวเลย
ครับ
อืม
คือเลขไม่เยอะผมชอบมากเลยเลขปูดำตรงเลขไม่เยอะ
อืม
ถ้าเลขเยอะเลยผมไม่นำไม่ให้ท่านอยากซื้อตามแต่ถ้าเลขน้อยมันมันประหยัดงบ
ฝัน
ครับ
ฝันเน้นสามโตเลยใช่ไหมครับ
เลขสามตัว
ครับ
อืม
ครับแต่ผมผมจะตัดธรรมดาตัดให้น้อยธรรมดาแต่ท่านอาจจะตัดเองหรือชอบเป็นการส่วนตัวก็ไม่ว่า
ครับ
หรือเขาเรียกว่าฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริง
ครับใช่
ครับ
คือฝันเห็นเลขกลางคืนเนี่ยไม่ชัดสองตัวเห็นยังไงก็ไม่ชัดเห็นเลขสองตัวบนก็ติดลงมานิดหนึ่งแต่พอเช้ามามาเก็บความสะอาดเห็นเลขตรงแขนตรงความฝันเป๊ะเลย
ของ อืม อืม
อืม
คือเลขอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงตรง
คิงลุกแล้วพี่น้องครับ
เนี่ยตรงตรงแขนเนี่ยตรงตรงเนี้ยที่มีเหมือนจะพวงมาลัยเลย
อืม ครับ
โอ้
เห็นเห็นเห็นชัดสามตัวเลย
ครับผม
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็น เป็นความโชคดีที่ผมมาตอนเช้าเลยเห็น
ที่ได้เห็นเลยใช่ไหมท่าน
ครับแล้วผมก็สั่งลอตเตอรี่ไว้ห้าใบ
โอ้โห
อืม
เป็นเลขนี้เลขเดียว อาจจะออกสามตัวท้ายสามตัวหน้าออกอะไรก็ได้ผมซื้อไว้ห้าใบ
อืม ครับ
โอ
อื้ ม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตรงใจกับ เอฟ ซี หรือเปล่า
ครับ
อืมครับ
ถ้าตรงใจแล้วค่อยซื้อถ้าไม่ตรงใจก็ดูไปก่อน
ครับ เลื่อนผ่านก่อนนะครับ
อาจจะเลื่อน ผ่านหรืออาจจะส่งให้ญาติญาติดู
ครับ
ครับ
คือเอฟ
อาจ
ซี ดูไว้คือถ้าถ้าตรงใจค่อยซื้อ
ครับ
เรามาลุ้นกันว่าตรงใจของท่านหรือเปล่าว่าเลข
อาจจะตรงกับ เลขความฝันนะท่านเนาะ
เลขความฝันของท่านไหมเลขทะเบียนไหมนะครับ
เลขความฝันเนี่ยเป็นเลขที่แบบ อืมเป็นเลขที่น้อยไม่เหมือนใคร
ครับ
ครับ
สามตัวครับตัดสองตัวก็ตัดเล็กๆแต่ชอบผมชอบสามตัว
อืม ครับ
อืม
ผมสั่งตรีไว้แล้วห้าใบชุดหนึ่งห้าใบ
ครับ
ออกตัวนี้มาผมตอนนั้นที่ผมถูกวันที่สามก็ฝันแบบนี้คล้ายๆกัน
โอ้โห
อื ม
คือถ้าฝันเห็นตัวไหนนั้นฝันเห็นพรึบพรึบเลย
ครับ
ที่ออกผมถูกวันที่สามมีหลักฐานยืนยันหมด
อืมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายไหมครับท่านเนี่ย
นี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
น่าจะไม่มีเพิ่มเติมนะท่านนะ
ไม่มี เลขมันจะเยอะ
ครับ
ใช่ท่าน
ครับก็คือขนาดเลขเราหกรอบก็คือหกชุด
ครับ
ครับ
ซื้อซ้ำๆหกรอบเลขปูงดำก็จะคล้ายกันคือรอบเดียวจบเลย
ครับ
อืม
ไม่เยอะ
ครับ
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 ครับก็คือว่าเป็นเลขรัฐบาลไทย
ครับ
เพราะว่า
รอบเดียว
เพราะว่าเข้ามาสามงวดซ้อนสามงวดติดนะท่านเนาะ
เศร้าสามติดเพิ่งมาหลุดเมื่องวดก่อน
อืมงวดงวดที่สี่หลุด
ครับ
ที่ที่ที่ปล่อยหลายตัว
ครับ เรา
ครับ
หลุด
มาตาม
<chuckles>
เอฟ ซี อันนี้ ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ครับผม
คือคือเข้าสามหลุดหนึ่งก็คือว่ายังได้อยู่
อืม
รอบนี้เรามาลุ้นกันคือเลขเลขน้อยเข้าสู่ภาพปกติเลขน้อยมาก ครับ จำถ้าใครจำเลขได้คือรอบนี้ฝันเป็นจริง ฝันกลางคืนตัวไม่ชัดเช้ามามาดูตรงแขนว่าเป็นเลขในในใน ในตามฝันไหมแล้วเห็นจริง
อืม
อืม
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมท่าน
อือ ๆ ๆ
เห็น ว่าจะเก็บไม่บอกใครแล้วนะแต่แต่ก็
<laughs>
เอฟ ซี เคยตามเรามาเราบอก
ครับผมใช่
ท่านอาจจะชอบไม่ชอบก็ เป็นดุลพินิจพิจารณา
ครับ
ถ้าเป็นเลขที่โดนใจของท่านอ่ะ บางคนเห็นปุ๊บชอบเลย
ครับ
อืม
ครับคือเรามาลุ้นกันเดี๋ยว มาลุ้นกันเดี๋ยวว่าเลขอะไร
เปิดแล้วเปิดแล้วแคบเต็มแคบเต็มแคบครับพี่น้องครับ
เลขขึ้นที่แขน นี่ครับ
เตรียมแคบ โอ้โ
นี่ครับ
อื
ห
ม
เลขขึ้นที่แขนนะ เห็นหกแปดเจ็ด
ครับ
เห็นปูดำเลย
อืม
ฝันกลางคืนเห็นแค่หกแปดไม่หกกับแปดไม่ชัดเห็นหกเดียวชัด
อืม
อืม
แปดไม่ชัด
ครับผม
อืม
แต่เช้ามาฝันเป็นจริงเห็นแปดชัดและเจ็ดชัด หกแปดเจ็ด
อืม
อืม
ถ้าตัดสองตัวคือเก้าผมชอบหกกับเก้าตัวเดียวกันผมชอบเก้าเจ็ด แล้วก็หกแปด
ถือว่าฝันเป็นจริง
นี่ครับ
ครับ
เลขเลขปูงดำจะเป็นรัฐบาลไทยก็คือประมาณนี้เลขจะน้อยถ้าใครเคยดูเลขดำแต่แรกจะเป็นทรงเนี้ย
ครับ
สามตัวแล้วก็สองตัวแล้วตัดออก
ครับ
ตัดแล้วให้ออกประมาณนี้หก ท่านชอบหกแปดท่านแปดเจ็ดผมตัดให้แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันมันหกกับเก้าตัวเดียวกันบางทีมันชอบชอบเก้าเจ็ดเป็นการส่วนตัว
ครับ
ครับเนี่ยแคปเอาไว้
อืม
โค้งสุดท้ายไม่มีอีกหลายโค้ง
ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายก็
เป็นเลขความฝันนะท่านเนาะ
เลขความฝันเกี่ยวกับองค์ดำเข้าสามงวดติดไม่เคยพลาด
ครับ
เข้าติดติด
อืม
รอบนี้ก็เริ่มใหม่ก็คือขอให้เข้า
ครับ
ค่อยเข้าเป็นงวดที่สี่นะท่านเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นงวดที่
ของงวดที่ห้า
งวด งวดที่ห้า
ครับ
นี่งวดที่ห้าตั้งแต่ย้ายมางวดนี้เป็นงวดที่ห้า
งวดที่ห้าเนาะ
ครับ
ครับ
ถือว่าเข้าไปสามงวดหลุดงวดที่สี่
ครับเข้าใช่งวดที่สี่หลุดงวดที่ห้าเขาขอให้เข้า
ครับ
งวดที่แล้วมีคนที่มา ถูกลอตเตอรี่
แก้บนนะท่าน
หลายใบนะ
โอ
อืม
้
ที่เขามารำอยู่ตรงบ้านน้องโกงอ่ะ
ครับ
ก็คือถูก เสร็จก็เขาก็มาแก้บนแก้อะไรกันหลายคน
ครับ
อืม
ถูกเลขท้ายสองตัว ครับหลายหลายใบเลยแหละ ครับก็แสดงความดีใจด้วย
ครับ
หรือท่านที่อยากมากราบไหว้ปู่องค์ดำบางคนถามว่า เคยมีคอมเมนต์ถามว่าอยู่สถานที่ไหนตรงไหน
ครับ
อยากมาสมัคร เขามาขอเองถูกเองก็มีร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปมาขอเองถูกเอง
ครับ
ครับ
อย่างผมก็ขอเองถูกเองก็มี
อืม
บอกไปเคลื่อนนิดหนึ่งก็มีบอกไปถูกหลายงวดก็มี
ครับ
มันคละเคล้ากันไป
ครับ
ท่านอยากมีโชคการงานการเงินสุขภาพบางคนมาของานที่นี่ก็ได้มาขอ เงิน ทุกจริงๆไม่มีที่พึ่งจริงๆมาขอก็ได้ พิมพ์ที่ศาลองค์ดำสวนช่างจรวด
ครับ
ไม่ต้องมีดอกไม้ธูปเทียนมาดอกไม้เรามีให้ ธูปเทียนมีให้หมดท่านทุกข์อยู่แล้วเราไม่มีการขายดอกไม้ธูปเทียนให้ท่าน
ครับ
ครับ
มาด้วยใจขอให้มาด้วยใจดอกไม้มีธูปเทียนมีมาฟรี ครับก็คือว่าถ้าใครอยากมีโชคด้วยตัวเอง
ครับผม
ที่ตัวนี้ถูกลอตเตอรี่มาหลายคนหลายท่านบางทีไม่ออกรางวัลที่หนึ่ง ไม่ออกเลขท้ายสองตัวบางคนงวดก่อนนู้นได้ทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อืม
ขอเองถูกเองมาจากหลายต่างจังหวัดก็เยอะ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็มาที่ซิโขมาถึงสุรินทร์ สายสีขอ ก็สีขอรัตนะ
ครับ
ประมาณสิบสองกิโล หรือมาไม่ถูกก็พิมพ์ที่ศาลองค์ดำสวนช่างจรวดหรือไม่ก็มาไม่ถูกก็โทรมา
ตามเบอร์นี้นะท่านเนาะ
ตามเบอร์โทรศัพท์ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยครับอยากมากราบไหว้เองขอโชคเอง
อืม
ครับเป็นเลขแนวทางความฝันของช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ครับ เป็นเลขแนวทางความฝันแคปเอาไว้ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด หกแปดเจ็ด เก้าเจ็ดหกแปด เลขไม่เยอะ จับลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบท่านอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือท่านเพราะว่า
ครับ
สีขอ อยู่ห่างนี่ประมาณสิบโลถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ โอ
อืม
เป็น้นายช่าง
ครับ
ช่างรู้จักกันผม
อืม
อืม
ครับก็รู้จักกันดีก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝันเหมือนกันใช่ไหมครับหรือยังไง
ฝันเหมือนกันต่อไปอาจจะเป็นท่านหรือผมก็มีใครรู้
ครับ
ขอ เอฟ ซี ดูไว้แล้วก็แคปไว้
ครับ
โค้งสุดท้ายเลขน้อยมากเลขปู่ดำ
ครับผม
ครับ
ไม่มีเลขเยอะกว่านี้ไม่มีตัวอื่น
ฝันตัว ฝัน ฝันกลางคืนนี่
ฝันกลางคืนเช้ามาเป็นจริง
เห็นลางๆต้นตัวไหนครับผม
เห็นลางๆหกแปด
หกแปด
เห็นแต่หกแต่แปดไม่ชัด
อืม
ใน
อืม
อืม
เช้ามาแปดกับเจ็ดชัด
อื
โอ
ครับให้
้
ม
เอฟ ซี ซื้อซื้อไว้ ก็ขอบคุณช่องวิถีเรียบง่ายและวิถีชาวบ้านที่ติดตามให้ตลอด
ครับ
ครับผม
ปู่ดำก็ขอให้ เอฟ ซี ที่รับชมในวันนี้ก็ เอาเลขปู่ดำไปซื้อแล้วก็ภาวนาให้ออก
ครับผม
ประมาณสามโมงครึ่งขึ้นไปมาลุ้นกันที่หน้าจอโทรทัศน์
ครับผม ครับผม
ครับ
ภาวนาขอให้เลขนี้ออกสามแตกสามตัวตรง
ครับ
สาธุสาธุ
ถือว่าเราได้บุญด้วยกัน
สาธุ
ใครถูกก็คือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็บุญอยากให้ทุกผมกับแอดอยากทุกท่านที่เข้ามาชมให้โชคดีให้ถูกทุกท่านถ้าท่านถูกเราดีใจ
ครับ
ทั้งแอดวิธีเรียบง่ายและวิถีชาวบ้าน
ครับ
เดินทางมาไกลๆถ้าท่านถูกพวกเราหายเหนื่อย
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีความปิติยินดีทุกท่าน
ครับ
อยากให้ทุกคนโชคดีมีชัยทุกท่านแล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เรามาลุ้นกันสามโมงครึ่งก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยโชคดีและกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามเยอะๆ
เพื่อเป็นสะพานบุญนะท่านเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นสะพานบุญด้วยกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเลี้ยงไว้ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ที่มามอบแนวทางดีๆนะครับพี่น้องครับ ช่างจรวดหรือแอดทั้งสองคนของผมหัวเลขเสียวตัวใดนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เราก็มาตามเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ
ครับ
แนวทางวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรัฐบาลไทยขอให้สามตัวแตกเฮงๆปังๆสวัสดีคร
ครับ
สา
ับ
สวัสดีคร
ธุสาธุร่ำรวยทุกท่านคัรับสวัสดีครับเอาช็อตน้อยๆเนาะเพื่อเขา
บ ลอง ลอง
<clears throat>